ครับ สำหรับนักเรียนกิจกรรมชุมนุมวันนี้นะครับผม ครูเซ่ก็พานักเรียนนะครับ เอาโหวดเก่านะครับ เฮาก็มาแกะมาม้างออกนะครับ เพื่อจะเอาแกนโหวดนะครับ แกนโหวดก็คืออันอยู่ตรงกลางนะครับ นี่ที่เด็กน้อยถิ่มลงนี่แหละ เฮาสิเอาไปเฮ็ดใหม่นะครับ ก็จะสั่งไม้มาจากบ้านท่าเรือนะครับ ไม้ที่เขาใช้ทำโหวดนะครับ มาทำใหม่โดยใช้แกนเดิมนะครับผม นักเรียนกิจกรรมชุมนุมก็จะช่วยกันประดิษฐ์คิดค้นในการทำโหวดนะครับ ครูเซ่ก็พาเด็กน้อยเฮ็ดนะครับ ก็ช่วยกันแกะ แกะออกนะครับ แกะแล้วก็ใส่ตะกร้าไว้นะครับ ในโอมแกะซอยกันดึงออกนะครับ ประเภทม้างนี่เร็วกว่าเฮ็ดครับพี่น้อง ดึงออกเวลาดึงออกนะครับ ซอยกันเฮ็ดนะครับ ซอยกันทำนี่ น้องพลเฮานะครับ แกะออกนะครับ ซึ่งโหวดเฮาก็ใส่มาหลายปีแล้วก็มีการแตกการชำรุดนะครับ แต่เราก็ไม่ได้ทิ้งครับผม โหวดที่แตกเฮาก็สิเก็บมา เก็บไว้นะครับ เพื่อจะนำมารีไซเคิลในการทำใหม่นะครับ อาศัยแกนเดิมนะครับ เพราะว่าแกนโหวดเก่าก็สามารถนำมาใช้ได้ใหม่โดยที่เฮาบ่ต้องไปลำบากไปตัดไม้แล้วก็มาตากแห้งมาแช่กันมอดกันหยัง บ่เสียเวลานะครับ ใช้แกนเก่าเฮาแค่ใช้กระดาษทรายขัดๆๆออกให้มันใหม่ มันก็ใช้งานได้แล้วนะครับผม พอเทอมนี้นะครับ ผมมีจุดประสงค์ก็คือจะสอนนักเรียนเป่าโหวดโดยเฉพาะนะครับ สอนนักเรียนเป่าโหวดนะครับ ตอนนี้โหวดเฮาก็ถือว่าสั่งมาจำนวนเยอะมากครับ แล้วก็นักเรียนกิจกรรมชุมนุมนะครับ ก็จะได้เรียนในเรื่องของวิธีการทำโหวดนะครับ การประดิษฐ์โหวดนะครับ โหวดมีจักประเภท ประวัติความเป็นมาแบบใด วิธีการเฮ็ด เฮ็ดแบบใดนะครับผม นักเรียนกิจกรรมชุมนุมดนตรีพื้นเมืองโรงเรียนนครพนมวิทยาคมก็จะได้เรียนรู้เรื่องของวิธีการทำโหวดตรงนี้ด้วยนะครับ ก็ซอยกันแกะนะครับ ซอยกันไง่ออก กว่าสิมาเป็นโหวดได้นะครับ บ่แม่นเรื่องง่ายพี่น้องนะครับ คือโหวดมันแตกนะครับ เฮาก็เก็บไว้ ขี้สูดจั่งซี้ก็สามารถนำกลับมาใช้ได้อีกนะครับ ก็คือเอาไปหุงใหม่นะครับ ต้มใหม่ แล้วก็อาจสิผสมของใหม่ลงนิดนึงนะครับ เพราะว่าขี้สูดเฮ็ดโหวดนี่มันสามารถใช้ขี้สูดเก่าได้นะครับ เพราะว่าแข็งเท่าใดแฮ่งดีพี่น้อง ขี้สูดเข้าหัวโหวดนี่แข็งเท่าใดแฮ่งดีนะครับ สำหรับโหวดใหม่นะครับ เฮาก็สั่งมานี่ 200 กว่าตัวนะครับ 200 กว่าตัวพุ้นพี่น้อง นี่โหวดใหม่เฮานะครับ ตัวนี้ของใหม่เลย 200 กว่าตัว นักเรียนเราต้องได้เรียนเต็มเม็ดเต็มหน่วยครับ มีเครื่องดนตรีพร้อมที่จะทำการเรียนการสอนนะครับ สำหรับครูเซนะครับ นำมาให้เด็กน้อยได้เรียนรู้นะครับ นำมาให้เด็กนักเรียนนะครับ 200 ตัวนะครับ ทุ่มขนาดนั้นพี่น้อง เพื่อลูกๆเราได้เรียนรู้